ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตกาลดีเถิด สาธุ สาธุคำเดียว สาธุคือดอก กลิ่นปากที่มี คำว่าหอม หวาน หอมเฉยๆไม่หวานนะ อ้าวนะครับวันนี้ชมพระสวยงามกัน วันนี้ต่อเนื่องเลยนะ เมื่อวานมีชมพระลงรักปิดทอง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคุณพี่ สุชาติ วังโสนะวันโสนะอ้าว ครับ ขอบคุณพี่นพนะ อยู่ทางราชบุรีภูเก็ตอะไรนนท์ขอบคุณมาก น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจนะครับที่ช่วยทำบุญ ผมมองจะทำบุญกฐินอ่าทำบุญขออภัย ทำบุญไอ้ เทียนพรรษาบอกโอ้โหโมทนาบุญเลยว่างั้น ขอบพระคุณมากนะพี่นพนะดูคลิปอยู่นะ พระไปหมดแล้วนะ พี่เนกก็พระไปแล้วนะ พี่สุชาติก็พระไปแล้วนะ คุณพี่นพก็พระไปแล้วนะ แต่ตังก็เดี๋ยวต้องกดแล้วไปกดตังมามั่ง เป็นค่าอาหารหมามั่งนะสุนัขจรจัดมั่งนะ ทำบุญมั่ง เมื่อเช้าถวายพระคุณเจ้าที ไปห้าพันบาทบอกโยมแหมค่ารถไม่มี จะรถไปจังหวัดนครพระเงี้ยยังไปนครพนม ถวายตังไป พระวัดบางขัน เอาเทียนบอกเบอร์ในตลาดไปได้เป็นหน่อยนะสองสามหมื่นมั้ง ที่เหลือก็เป็น ไอ้นี่ไอ้ อะไรนะ กลิ่นธูปฟันเทียน จ่ายไปแหละนะก็ทำเทียนไปต้นหนึ่ง ใครจะร่วมโมทนาก็ได้หมดนะเทียน ต้นใหญ่นะหนึ่งต้น แล้วก็สองพันกว่าบาทแล้วก็ตังไปอีก ตังไปสองสามหมื่นนะถวายส่วนตัวค่ารถไปอีกห้าพัน แม่ ไอเราก็ยังว่า ค้าขาย ก็เลยบอกพระคุณเจ้าว่าเออ เขาบอกไปวัด เพื่อนๆพระเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดขอมาก็ว่างั้นโยม ก็ได้เออเอาเอาที่มูลไปเราว่าไป ไม่ยากไม่ยากเราทำให้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วแล้วแต่ท่านจะ บอกบุญได้เท่านี้ก็บูแล้วนะสองสามหมื่น ถวายส่วนตัวค่ารถไปอีกหมื่นหนึ่งไอ้ห้าพันขออภัย ได้ตังค์จากพี่มนพเข้ามาแหละนะ พี่เนเข้ามาพอดีเลย แล้วก็พี่ ดาบตีสุชาติเขามา ก็เลยเนี่ยแหละได้ ต่อยอดจากเขาไปแล้วนะพี่นะ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ไม่ได้จากเงินพี่ๆเนี่ยโอ้พอส่งพระเจ้าจากไหน ทุกวันก็เลี้ยงหมาก็เยอะ โอ้องค์นี้สวยจังเลยนะครับ ครับ ผงปูนนี่ขึ้นมาเลยนะ พระสวยพรสงฆ์ก็ว่าสวยนะ เนื้อแก่งเป็นหินเลยแต่ละองค์ ชอบไหนก็ เราก็ทำบุญตามฤดูกาลเลยนะ เข้าพรรษาก็ก็เทียนพรรษาทำบุญใส่บาตร หลังจากนั้นก็งานกฐิน แอบ จะมากฐินอีกแล้ว ไอ้ผมน่ะไม่พลาดเขาละนะ ได้ไปกองนึงกับต้นเทียน อ่าสลักชื่อให้ภรรยาไปแล้วนะ คุณบ้านเขารวมบุญมาด้วยแหละนะอ้าววัดชัยโย องค์รักปิดทองเจ้าพระคุณเอ้ยงาม ทักทายมานะครับเออ เนี่ย วางปั๊บมดขึ้นเลยพระนี่ไม่ได้เลยของเรา โอ้โห ผมว่าต้องมีความหวานอยู่ในตัว ขึ้นมาเลยมดถึงไหมล่ะ ไอเราก็ เอาไปมดไปไปไป เอามาแล้วองค์นี้อ่า ใครที่ชอบพระชุดนี้เอาเลือกดูเก็บเอาไป นะครับ พอสงก็ไม่หวงใครหรอกนะ ใครโทรก่อนได้ก่อนนะ ใครโทรที่หลังได้ทีหลังอ้าว จัดไปตามนี้อ้าว ผู้ที่จองไว้ก็ ผมก็คัดไว้นะของใครบ้าง หลังไปสิบวันสิบห้าวันไม่มาเอาก็ ผมก็ เอามา อย่างเดิมนะครับ เนี่ยเนี่ยเนื้ออะไรเอ่ยเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยเนื้อ กระตอกแตกอ้าวเนี่ยดูให้ดี ดูหลายๆอย่าง พระ เก็บสมไว้นะครับ ทำบุญตามฤดูกาล เหมือนกินผลไม้อะ ผลไม้ กินผลไม้ตามฤดูกาลนะ หน้าทุเรียนกินทุเรียน หน้ามะม่วงกินมะม่วงอ่ะ หน้าเงาะกินเงาะนี่จะเจ้าเข้าหน้าลำไยทีเนี้ยหน้าเงาะแล้วเงาะผ่านไปแล้ว ลำไยจะมาแล้วเอาหน้าลำไยกินลำไย หน้าหนาวก็กินอะไรอ่ะ หน้าหนาวไม่ค่อยมีผลไม้พวกส้มโอพวกอะไรอย่างนั้นไงนะ เนี่ย อ้าวพระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วนะครับองค์นี้สวยงามมาก หน้าลิ้นจี่นู่นนะมาแล้วลิ้นใจกับลิ้นจี่เริ่มมาแล้วเอาปูนเนื้อปูนเพชรลงสนาม กินผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าทำบุญตามฤดูกาลนะ เพื่อนนะพี่นะ หรือว่ามีมากก็ทำตอนไหนก็ได้นะ จะไปรอทำไปตอนตายเลยอย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำไว้ก่อนเกียมไว้นะ เกียมสะสมไว้นะ โอ้พี่เขาฝากผมทำบุญมาเนี่ยผมทำให้เขาทุกวันเลย นะเขา ไม่ค่อย เจอพระอะไรเงี้ย ผมทำให้เขาวันละสองร้อย นะพี่สมนึกนะ เหลือยังเหลือตังค์อยู่สองสามพันนะเนาะเนี่ย ทำให้ทุกวันเลยเนี่ย พี่นึกพี่แหม่มนะอ้าวขอให้สุขภาพแข็งแรงหายป่วยหายไข้ วันนั้นให้ตังค์มาหลายหมื่นซื้ออาหารให้หมาซื้อทุกวัน มาแล้วตรงรักปิดทอง รักชาติเนื้อแดงแป๊ดมาเลยเอาเนี่ย ซื้อทุกวันน่ะ อาหารเม็ดอาทิตย์ละสองกระสอบ นะเดือนแปดเดือนหนึ่งแปดกระสอบ ไก่วันละห้าสิบโลซื้อทุกวัน ไม่รู้นะเขาทำไปแล้วนะครับเนี่ย จนฝ่าชีวิตจะหาไม่อ้าวว่ากันไป ถ่ายไปดูไปนะ เวลาน้อย เล็บแรงอ้าวนี่ นี่พิมพ์อะไรนี่อู่ทองและจักรพรรดิดูก็ให้ดีนะ ถูกใจไหนก็ว่ากันมาเถอะทักทายมา พี่เนนะโอ้เห็นจองไว้สามองค์แล้วนะ ใจครบห้าองค์มั้งฮะ สินไหมที่สวยก็คุยกันรู้เรื่องหน่อยนะ พระเก่าพระใหม่ พระเก่าสินไหมก็จะแพงหน่อยนะเพื่อนนะพี่นะน้องนะ เออพระเก่าไม่ใช่องค์ละพันห้าองค์ห้าร้อยเจ็ดร้อยไม่มีหรอกนะ จะบอกให้นะ พระเก่าองค์เป็นหมื่นทั้งนั้นนะบอกก่อนเลยนะท่านที่ดูคลิป พระที่ว่าเก่าใหม่อะไรก็ว่ากัน ราคาอยู่ที่หลังไมค์ ผมขายตาม พอใจผมนะ ทำบุญเสร็จเนี่ยได้ตังไปก็เป็นค่านี่เรียกค่าเทียนไปแล้วเช้าถวายพระไปแล้ว พี่มนพพี่เนพี่ ดาบตี สุชาตินะได้บุญไปแล้ว โมทนาบุญ ไม่ใช่ว่าท่านได้ทั้งหมดนะได้ด้วยการแบ่งกันนะ ท่านทำให้ผมมาห้าพันท่านก็ได้ไปแค่ ทำบุญไปได้พันห้า เหลือก็เป็นค่าอาหารพันห้า ที่เหลือพรสงฆ์ก็ทำบุญใส่บาตรพันห้า เก็บไว้กินกาแฟอีกห้าร้อยสบายแล้วไม่ต้องสนใจใคร <laughs> แค่นี้ก็มีสุขแล้วนะคนเรานะสุขไม่ ไม่เหมือนกันนะจะบอกก่อน อ้าวนี่สวยจังเลยเนี่ยนะ ลายหนัง จระเข้เลยแล้วกัน แต่พระที่ถ่ายทำเนี่ยที่ท่านหาว่าแบบนั้นแบบนี้ไม่มีแล้วนะหมดไปแล้วไปบรรจุกรุหมดแล้วนะ เหลือแต่พระใหม่ๆเนี่ยเหลือแต่พระชุดแบบเนี้ยนะ ไม่ใช่มาใหม่ไม่ใช่ใหม่ขออภัยพระ เปิดฝามาใหม่ พระนั้นไปแล้วห้าร้อยองค์นุ่น ไปอยู่ในฐานหลวงพ่อโสธรไปแล้วไปวัดนุ่น หนองชะอมนุ่นเอาไปแล้ว บรรจุไปหลวงพ่อโสธรหน้าตักสี่สิบเก้านิ้ว หลวงพ่อใส่ไปอีกห้าร้อยองค์คุณแผนอีกห้าสิบองค์นางพญาอีกห้าสิบองค์ จะมาถามหากันนะไม่มีแล้วนะ มีแต่ก็แพงเนี่ยอ้าวพรสงฆ์ก็บอกฮังกงเงี้ย เนี่ยแพงหูฉี่ หูไหม้เลยกันแล้วกันนะ ท่านที่ชอบชอบทำบุญมาก็ เนี่ย บอกก่อนนะขอก็ได้เป็นบางครั้งบางคราวนะ เออ ถ้าห้าองค์สักหมื่นหนึ่งนะก็ ก็จะให้หรอกนะถ้าเอาเยอะนะ ห้าองค์ สามพันสี่พันไม่ให้แล้วจะได้พระ เอ้าวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรทุกความประมาทปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยให้รวย อ่าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะ อืมท่านลองไปดูที่อื่นก่อน อาจจะมีถูกกว่านี้สวยกว่านี้ ดูกันแล้วกันนะ จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ที่พรสงฆ์ก็เปิดราคาแบบ ทำทานทำบุญเนี่ยคิดคิดว่าทำบุญกับพรสงฆ์ก็แล้วก็จะคิดอะไร ท่านอยากจะเอาพระสวยรวยไม่เลิก นะ องค์นี้แสนหนึ่งนะอันนี้เนี่ยองค์นี้แสนนึงบอกก่อนนะ เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวยระดับเทพอ่ะท่านคิดเอาก็แล้วกันไม่แสนแล้วจะเอาไงเราเนี่ยเอานะ เดี๋ยวให้ดูสามองค์เลยพระเงินแสน สี่องค์เลยเอาวันนี้ให้ดูนะ อ่าแล้วท่านไปหาซื้อที่ไหนก็ได้เอาองค์แรกผ่านไปแนวหนึ่งแสนบาทนะ นะ แต่พี่แอดเขาจะหัวเราะเลยหนึ่งแสนเฮ้ยพรสงแสนสาหัส <laughs> เอาองค์ที่สองมาแล้วองค์หนึ่งแสนบาทเอา เอาท่านลองไปหาดูนะ ให้ได้อย่างผมนะเอา ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใคร ให้ร่ำให้รวยอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านเอา พระคุณพ่อพระคุณแม่เอา มาอีกแสนแล้วเอาดูให้ดี เอาเนี่ยนะ พิมพ์พระประธานใหญ่เกตลุซุ้มนะบอกก่อนนะ โชคดีร่ำรวยนะอายุมั่นฝันยืน ไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใครเอานะ มีแต่ความสุขความเจริญ นะถ้าคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ นะ ตลับนี้ชุดนี้ถ่ายพระที่สวยทั้งนั้นเลยนะให้ชมนะ ท่านอย่าพลาดนะโอ้โหพลาดก็ไม่รู้จะพูดไงเอาองค์นี้ยิ่งสวยหนักเข้าไปเลยนะ หลักแสนนะเอาบอกก่อนนะ แต่โทรมานะแสนหนึ่งเลยผมบอกแสนหนึ่งครับท่านก็ต่อมา แสนสาหัสได้ไหมครับได้ครับเราว่างั้น <laughs> มันเป็นธรรมเนียมไปซะแล้วกับพรสงฆ์ เราไม่ได้อาชีพนะ เราเพียงแต่ขาย ให้บูชาเอาเงินไว้ทำบุญเลี้ยงหมาทำทาน ที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปสร้างสมเด็จโตกับเขาที่ วัดบางหลวงอ่ะที่เข้าพรรษานี่เดี๋ยวตั้งใจไว้สองหมื่น ถวายสมเด็จโต สร้างพระอุโบสถสร้างโบสถ์สร้างกุฏิสงฆ์สร้างศาลา นะ ทำอะทำอะทำให้เขานะ ทำให้ให้วัดเขานะครับ ก็อยู่อย่างนี้แหละถ้าไม่ทำก็เอาเด็ดติด ปิดท้ายด้วยเนื้อดำสักองค์นะ เนื้อดำเนี่ยโอ้โหอมตะเลยเดี๋ยวองค์นี้สวย อ้าวนี่เก็บไว้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข นะ ขอให้เจริญเจริญนะเจ้าประคุณเอ้ยเมื่อวานนั้นพี่เสน่ห์ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็พี่อะไรวะสุดตาบตีสุชาติ พี่มนพนะหายป่วยหายไข้นะ ในพระพรสงฆ์ไปเนี่ยรับรอง โชคดีตลอดไม่ต้องกลัวนะ บอกว่าอย่าประมาทในการทำบุญท่องไว้เถอะนะ มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อย นะช่วยกัน คนยากคนจนประเทศไทยเยอะนะไม่ต้อง เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา นะให้คนยากคนจนโอ้ยใบบุญก็สุขใจแล้วนะ มีความสุขอยู่ในใจ อะไรก็ซื้อไม่ได้นะโลกนี้ นะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขมากๆเลยก็คือนี่แหละ กำลังใจแล้วก็ใจ ผมจะพูดเสมอเลยว่าน้ำบ่อน้ำคลอง จะเป็นรองน้ำใจนะน้ำอะไรที่ว่าอร่อย แพ้น้ำใจเราหมดอะนะโชคดีมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ วันนี้อ่ะเดี๋ยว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 เสนอองค์นี้สักองค์เด้ พระสวยรวยไม่เลิกเนี่ยเอา โชคดีโอ้โหองค์นี้เพชรดาราเลยก็แล้วกันนะ มีความสุขนะครับ ใครเช่าพระพรสงฆ์ไปขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ โชคดีมากๆนะครับสวัสดีครับ